ทั้งที่หลักธรรมหลัวินัยนคือตัวแทนของพระพุทธเจ้าหรือเจอ้ายังไงล่ะลูกมันเป็นหน้าที่ของลูกที่ดีที่จะตําหนิติเตียนผู้ที่ฆ่าพ่อของตัวเองไม่ใช่เหรอถ้าลุงป,ปู่มไม่ตําหนี้ตีเตียนผู้ที่ฆ่าพ่อของตัวเองลุงป,ปู่เป็นคนดีหรือว่าลุงป,ปู่เป็นคนเลวศึกษาดูที่ลูก การทำสังคยนาแต่ละครั้งรักษาผู้เป็นบีดาผู้เป็นมารดาคือทำคือวินัยคือพระเจ้ามีเตะพลังหันเม้หลวงปู่ไม่ใช่พระรหันหลวงปู่ก็ทำหน้าที่ลูกที่ดีเพราะหลวงปู่โกนหัวุ่งของพระเหลืองมันสมองลวงปู่เป็นมนุษย์ใจหลวงปู่เป็นมนุษย์ร่างหลวงปู่เป็นมนุษย์ไม่ใช่ว่าร่างมนุษย์ใจเป็นหมาสมองเป็นหมาเหมือนกับลูกหลานที่คอมเมนต์มาเข้าใจหรือยัง พูดภาษาอื่นมันไม่เข้าใจหรอกธรรมะมันต้องออกตรงนะลูกนี่เทศศนไอ้กุยนี่เทศอนผู้ที่เป็นกลางๆนี่เทศอนผู้ดีดอกบวัวสีเรานะลูกนะลูกเป็นดอกบวัวเ่าไหนแหละคงจะเป็นดอกบวัวเราที่ห้าจึงมีวาจาที่ เป็นอกุศลแบบนี้ให้ออลูกหลานเข้าใจด้วยคิดไหมเธอลูกมันยังไม่สายนี่พอร่างเป็นมนุษย์อยู่ทําใจให้เป็นมนุษย์ก็ได้ทําสมองมันสมองให้เป็นมนุษย์ก็ได้ไม่ต้องทําให้มันสมองเป็นหมาไม่ต้องทําให้ใจเป็นหมาอย่างนี้เข้าใจหรือยังนี่เราพูดตามความเป็นจริงอยากจะเกิดก็เกิดที่ลูกแต่หลวงปู่ไม่เกิดดี ไม่มีคำว่าก,กบฏเยินว่าตายเกิดอีกตลอดอนัตตาการพลทหันก็ไม่เป็นนิพพานก็ไม่ไปถ้าเกิดมาถ้าไม่เจอพุทธเจ้าะ่ะจะเป็นพรลรหารได้หรือนั่นก็เหมือนนี่แม้นลักคาสอนต่พุทธเจ้ายัางอยู่ปั๊บก็เถียงกันแล้วนิพพานเป็นอย่างนี้นิพพานเป็นอย่างนี้พระลทหานเป็นอย่างนี้คนนี้ก็บอกว่าเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เป็นแบบนี้ เห็นไหมล่ะเถียงกันแล้วผมเป็นแบบนี้อ้อาวเถียงกันแล้วนี่ก็เถียงกันมีวันที่จ,จบสิน้นสู้ดีไม่เป็นดีกว่าไม่เป็นโน่นไม่เป็นน,น,น,นี่ไม่เป็นนั่นไม่เกิดดีกว่าเกิดมาก็ทุกเท่าเก่าหรือจะยังไงแล้วแต่นั้นเรื่องของใครเรื่องของมันรบกวไม่เข้าไปก้าไกจิตใจที่เป็นมนุษย์ ยิ่งพบพุทธศาสนาหลวงปู่ยิ่งมอบให้กับหลักธรรมเหลือวิไหนไม่คิดที่จะมายุ่งกับทางโลกอกีกหลวงปู่จริงไม่คิดที่จะกลับมาเวียนวายตายเกิดอกีกตลอดอนันตการถ้าว่าคำนี้หลวงปู่อวดอุตริมนุษยธรรมลูกคิดให้ดีนะคิดดูให้ดีนะลูกนะถ้าลูกจะเก๋ก,ก็ไม่ได้ว่าอะไรเนี่ย เห็นมาเป็นมนุษย์หลู่ต้องเข้าใจด้วยว่ามันยากทำไมบ้านหลวงปู่จิงไม่คิดที่จะเกิดอีกเต่าตาบอดร้อยปีขึ้นจากมหาสมทุทรเพื่อต้องการเอาหัวสอดเข้าในรูไม้ไผ่ไม้ไผ่นั้นก็อยู่ที่บนน้ำเหนือน้ำมันก็ไมีรูเล็กๆ เาก็เต่าตาบอดร้อยปีออกมาเปี้ยนผ่านเพื่อต้องการที่จะหัวสอดเข้าในรูไม่ไผ่นี่ลกคำสอนของผู้ธเจ้าแล้วเต่าก็เต่าตาบอดไม่ไผ่มันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรรูก็เล็กๆกแล้วเต่าจะรู้ได้ยังไงว่ารูอยู่ที่ไหนและไม่ไผ่อยู่ที่ไหนพอศึกษาดูลงปูท่ทอเกิดเป็นมนุษย์ยากขนาดนี้ ถ้าเรายังเวียนว่ายตายเกิดอีกมันก็จะเหมือนเต่าตาบอดนั่นนะ่ะถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถสอดหัวเข้าในรูไม่ไผ่ได้ล่ะเราจะได้เกิดเป็นมนุษย์เหรอเกิดเป็นหมาขี้เรียนเกิดเป็นสัตว์อีเลชนันเกิดเป็นพวกกิงพวกข้างหรือพวกอะไรเอออันนั้นมันเกิดง่ายะลุงผู้เบื่อนา,นายท้อใจจริงไม่คิดที่จะกลับมาเกิดอีก ูกหลานที่คอมเมนต์มาเข้าใจอย่างนี่แหละเจตนาที่ลุงปู่มไม่อยากเกิดถ้าเกิดมาไม่เป็นมนุษย์ละ่ะเกิดมาทําไมล่ะลูกอ่ะตีเสมือนเต่าตาบอดร้อยปีค่อยลอยขึ้นมาจากพื้นมาเหนือน้ําไปเอาหัวสอดเข้ารูแม่ไพ่แม่ไพ่ก็อยู่เหนือน้าลมพัดไปทางด้านไหนเนี่ยไม่รู้มันอยู่ที่ไหนเนี่ยแล้วลก,ก็รูเล็กๆด้วยเต่าก็เต่าตาบอดนี่การเกิดเป็นมนุษย์ยากขนาดนี้ ผู้ชเจ้าตัดหลวงปู่เชื่อผู้เป็นบิดานี่หลวงปู่จริงไม่คิดที่จะกลับมาเกิดอีกโอ้ยเกิดยากเกิดเป็นมนุษย์เดี๋ยวนี้เราเป็นมนุษย์แล้วสมบูรณ์บริบูรณ์เต็มพูนแล้วจะมาเกิดทําไมเกิดเป็นมนุษย์แล้วนี่ถ้าเกิดอีกคิดว่าจะเป็นมนุษย์ได้เลยเหมือนเต่าตาบอดร้อยปีออกมาเป็นผ่านก็ต้องการเอาหัวสอดเขาจึงรู้ไม่ไปมีรูที่คอมเมนต์มาอยากเกิด ก็แล้วแต่ใจหลวงปู่มาเข้าไม่ว่าอะไรส่วนมากมันจะเกิดเป็นหมาในที่ไม่ใช่มนุษย์ทีร่างมนุษย์ใจเป็นสเดรัรฉานเห็นไหมพระเจ้าบัญชาหลวงปู่จะถามลูกที่คอมเมนต์มานี่รนะลูกเป็นมนุษย์แท้หรือไม่ถ้าเป็นมนุษย์แทดูดเลตัวเองให้ดีพิจารณาตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าลูกเป็นมนุษย์แท้ลูกจะไม่อยากกลับมาเกิดอีกเกิดมาก็มาแก่ก,ก็มาเก็บก็มาตายมาพัดพรากเกิดมาก็ไม่มีอะไรมาตายไปก็ไม่มีอะไรไปดีขนาดไหนก็ตามชั่วขนาดไหนก็ตามตายเหมือนกันสู้ดีไม่เกิดดีกว่าหไหนล่ะหลวงปูบาปไหนแบบไหนล่ะไหนล่ะ ลุงปูป่ปวดคุณนายิิเศษแบบไหนล่ะหัดใช้มันสมองเป็นมนุษย์บ้างสิลูกหัดใช้ใจเป็นมนุษย์บ้างสิลูกทั้งที่ร่างเป็นมนุษย์เขียนหนังสือก็ได้ไม่ได้กินขี้เหมือนสุนัขนี่ลูกกินข้าวแล้วก็กราบพระสวดมนต์ไหว้พระ ลูกในี้ใจตายใจดีอย่างว่าลูกลกกับพระแท้แตราบใดที่พระกุมนั้นยังอวดคุณณวิเศษอวดอุตริมนุษยัจธรรมการเป็นพระเป็นสมณะก็จบสิน้นบาตัวเองเลยก็กวาทำกว่าวิหัยประเสฐกว่าพระพุทธเจ้ากว่าศัสดาแล้วบวดทําไมถ้าหลวงปู่ตายหลวงปู่ก็ขอตายกับคุณงามความดีที่หลวงปู่สร้าง เดี๋ยวนี้ลูกูเป็นพระเป็นสัมมณะน,นะพ่อว่ายังไงก็เอาตามนั้นถ้าไม่พอใจจะมาฆ่าหลวงปู่ก็แล้วแต่เพราะละมูไม่เกิดอีกไม่ฆ่าหลวงปู่ก็ตายตามการเวลามันเท่าเก่ามาฆ่าก็ยิ่งดีสิมันจะได้ตายไวมันจะไม่ได้พูดอีกจะได้จบตรงนั้นจากไม่ได้กลับมาเกิดอีกวุ่นวายยุ่งเหยิงนั่นเข้าใจหรือยังหัด ใช้สติกำลังปัญญาเป็นมนุษย์บ้างสิลูกใครบาปหนักตัวของลูกนั้นเลยบาปหนักโง่เลวกว่าฉลาดให้ฝึกมันสมองใหม่ลูกเอามันสมองหมาหมาออกแล้วเอามาสมองมนุษย์ใส่บ้างดิเอาใจหมาหม,มาออกแล้วเอาใจของมนุษย์ใส่บ้างดิเข้าใจหรือยังนี่คือหลักคาสอนนะลูกเนะี่ย หลังเขาใจด้วยดีขนาดไหนก็ถูกด่าถูกว่าแล้วจะเกิดมาทําไมลุงปู่ดีตามธรรมตามวินัยนะไม่ใช่ว่าลุงปู่ตีตามความจิตของตัวเองเหมือนพวกเธอผู้เจ้าแต่ยังไงลูกเอาจากันอย่าขุดดินด่ายา่าอย่าพากองเขียวนะลูกลุงปู่ก็ไม่ทํา สิ่งนหนที่โลกวัชชะโลกตีเตียนมันก็นทางโลกโลวงปู่ก็ไม่ทําไม่เคยขับรถเล่นไม่เคยใช้โทรศัพท์แนบหูโทรเสตหาคนนั้นคนนี้ไม่เคยเล่นลิงเล่นลายหาคนนั้นคนนี้เพราะถือว่าเป็นสิ่งที่ไรประโยชน์มีประโยชน์นี่ทั้งโลกเขาเป็นอย่างนั้นทา้งพระไม่มีประโยชน์ อย่าจับใจใช้สอยเงินทองจะรับเงินรับทองด้วยมือน,นะลูกอย่าจับใจใช้สอยเงินทองเหมือนคาราวาสญาโยมนะลูกเพราะนี่คืออสรพิษหลวงปู่เชื่อบิดาหลวงปู่ไหนล่ะหลวงปู่บาปหนักตัวไหนล่ะขอให้ลูกหลานทัวนี้คอมเมนต์มานี่เข้าใจด้วยถ้าคิดว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษก็ตั้งศาสดาเองจ้ะลูก สิ่งที่ใช่กับ,บอกว่าไม่ใช่สิ่งที่ไม่ใช่ก็บ,บอกว่าใช่อย่างนั้นเลยลูกผู้ที่วัดอุตริมนุษยธรรมก็คือผู้ที่ผิดธรรมผิดวินัยไม่ใช่เลยคุนหัวน้องปะเหล่ยงกับตัวเองเออกับบ้าตัวเองเป็นผู้พิเศษอยากทําอะไรก็ทําไปอยากกินข้าวทุกเวลาก็จะกินมีอะไรไหมมันก็เหมือนกับสุภทรปริพาชกที่บวชตอนแก่จับช่วงหลักรรหนักวินัยที่เป็นสิทธิ์ของพระมหากัสปถีเละเจ้า นั่นและไอ้พวกมันสมองหมาหมาเขาจะยังมหากัจปะตีละเจ้าพระองค์ท่านไม่พูดเพราะพระศพยังอยู่อยู่เมื่อประชุมเพลิงถวายพระเพลิงพระศพเรียบร้อยพระมหากัจสะตีละเจ้าจึงนำเรื่องของปฏิภาชกบวชตอนแก่ขึ้นสู่ทํากการสงนี่มหาเหตุมันอะ น,นี่พวกเราเป็นอะไรจับจ้วงหลักธรรมหลักวินัยกลับว่าเป็นผู้วิเศษเหยียบย่ำพระพุทธเจ้าพระธรรมพระพสงฆ์กลับว่าเป็นผู้วิเศษกันเดี๋ยวลูพวกท่าเป็นศาสนาอะไรล่ะเดี๋ยวมูจะถามพวกลูกพวกหลานทุกคนถามหมู่คณะครูบาอาจารย์ทุกรูปผมสละชีวิตเพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัยน,นะผมสละชีวิตเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนานะผมไม่สองท่านใดๆ พราะยังไงผมก็ไปเกิดอีกพลังงนผมก็ไม่เปลี่ยนพระนิพพานผมก็ไม่ไปเพราะมันไปยากพระพุทธเจ้าไม่อยู่แล้วพลันัานเป็นยังไงใครจะทราบได้มีในตำราแล้วใครจะทราบได้พระพุทธเจ้าเข้าสู่มหาพนิพพานแล้วเมื่อองค์เมื่อพระองค์ยังอยู่เออคนนี้เออนี่พระลูปนี้เป็นพะอรหันนะพระรูปนี้เป็นพระนาคาพรพรูปนี้เป็นสกิทาการะาพูปนี้เป็นโสดาบันนี่ก็ยังรู้นี้พระพุทธเจ้าไม่อยู่แล้วเบื่อไหนต้องมาเถียงกันจะอย่างนี้ไม่เกิดอีกดีกว่า นี่แหละจะไปไหนรู้เก่ใจของตัวเองเพราะมันสมองหลวงปู่ไม่ใช่มันสมองแบบหมาหมานี่เป็นมันสมองของมนุษย์ที่เต็มภูมิแห่งความรักผู้เป็นบิดามารดาเกิดในประเทศชาติไทยก็รักชาติไทยรักศาสนารักสถาบันเพราะมันสมองหลวงปู่เป็นมันสมองของมนุษย์ใจขหงลวงปู่เป็นใจของมนุษย์ขอให้ลูกหลานที่คอมเมนต์มานี่เข้าใจด้วย อยากเกิก็เกที่แล้วเขาจะว่าอะไรมันเรื่องของใครเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของหลวงปู่หลวงตารูปนี้นี่นั่นอีกเกิดเป็นหมาขี้เลี้ยก็เกิดที่อยากจะเกิดเป็นพวกขอทวงขอแทนก็เกิดทีใครจะว่าอะไรอยากเกิดเป็นลิงเป็นข้างเกิดเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ความพความพึงพอใจของแั่เขาบันนี่แต่เห็นหลวงปู่ไม่เกิดดีพอเข้าใจอย่างนี้ พนิพานหลวงปู่ก็ไม่ไปเพราะพระพุทธเจ้าไม่อยู่ไม่รู้ว่าพระนิพานเป็นยังไงพลังหันหลวงปู่ก็ไม่เป็นเพราะพระพุทธเจ้าไม่อยู่แล้วทั้งที่อยากจะไปพระนิพานอยากจะเป็นพลังหันแต่ผลสุดท้ายเมื่อพิณาไตยตองให้มันชัดแจ้งโอ้ก็พ่อไม่อยู่แล้วเถียงกันเฉยๆนิสัยเราก็เป็นนิสัยบู้ดีหน่อยเถียงใครไม่เป็นด่าใครไม่เป็นเพราะ ใจเป็นมนุษย์มันสมองเป็นมนุษย์เออถ้ามันสมองหลวงปู่เป็นหมาหลวงปู่จะด่าคนอยู่ไปกัดคนนั้นคนนี้อยู่ถ้าใจหลวงปู่เป็นหมาเออหลวงปู่คงจะด่าคนนั้นคนนี้ตำหนิจิตยนคนนั้นคนนี้อยู่แต่นี้มันสมองหลวงปู่เป็นมนุษย์ใจหลวงปู่เป็นมนุษย์ร่างหลวงปู่เป็นมนุษย์ยิ่งพบพุทธศาสนาบรรพชาอุปสมบทเต็มภูมิแห่งการเป็นพระเป็นสมณะหลวงปู่จะไม่สามารถที่จะทํา ลายผู้เป็นบิดาได้คือทำลายหลักธรรมหลักวินัยลุงปู่อยู่นี้ใค่จะว่าลุงปู่ผิดลวงปู่ก็ฟังลุงไม่สนสิ่งนั้นหลวงพ่อน้อยหลงในตำราล้วเต่ใครจะคิดไม่เข้าไปก้าวไกลแน,นาจิตตังความคิดของใครของมันแต่ความคิดของลวงปู่เป็นความคิดของมนุษย์ไม่ใช่ความคิดของหมาหมาเหมือนที่ลูกคอมเมนต์มาเข้าใจหรือยัง อยากจะเป็นมนุษย์ก็หัดฝึกฝนอบรมนิสัยตัวเองทช่ลูกให้อยู่ในคุณศีลคุณธรรมให้รักชาติรักศาสนาเทิดทูนสถาบันเมื่อเราเป็นชาวพุทธพระุธิจ้ตตัดยังไงศึกษาให้ดีสิลูกพระแท้เป็นยังไงศีลวิสุทธ,ธิสมาธิวิสุทธิเป็นยังไงศึกษาสิลูกแล้วปฏิบัติตามไม่ใช่ว่าเรียนประเรียน จิตประเดียนเปดตประเดียนก้าวแล้วทำชั่วๆเรยวๆ้ำๆเหมือนทิศเยี่ยมทิศอาทิตย์อ,ตยอลงกดอย่างนั้นถูกต้องไม่ได้ลูกพระลงพูดขึ้นก็บอกว่าโอ้ส่วนที่ดีเขาก็มีเอาไม่เขาไปเก้ากายนี่แต่นี่ศาสนานะหลวงปู่ผู้ผิ์ตรงไหนถ้าอยู่ทั้งโลกหลวงปู่ไม่เข้าไปเก้าไกายแต่นี้ศาสน,นะน,น,น,นาพุทธนะ เดี๋ยวนี้ลุงปู่ก็บวชแล้วเป็นพระเป็นสมันาแล้วนี่ให้ลุงปู่นิ่งดูดายเห็นคนฆ่าพ่อเห็นคนก่้าบิดามารดาลุงปู่ลุงปู่ทนไม่ได้เพราะมันสมองลุงปู่เป็นมนุษย์ใจลุงปู่เป็นมนุษย์ย่อมที่จะดีใจเสียใจแห่งการเป็นมนุษย์ย่อมที่จะรักพ่อรักแม่แห่งการเป็นมนุษย์ไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานเหมือนพวกเธอทั้งหลายเห็นไหมสัตว์เดรัจฉาน มันก็รู้พ่อรู้แม่ช่วงที่มันเป็นเด็กโตมามันก็เอาแม่เป็นเมียมันก็เอาพ่อเป็นผัวหรือพวกเธอเป็นแบบนั้นก็ไม่เข้าไปเข้ากายนี่อยากจะเกิดเป็นหมูเป็นหมาว่ามันสนุกสนานเอาพ่อเป็นผัวก็ได้เอาแม่เป็นเมียก็ได้ก็แล้วแต่นี่ลูกู้ที่คอมเมนต์มานี่ก็ไปสิลูกอยากจะเกิดเป็นหมาก็ไปสิเขาจะว่าอะไรอ่ะมีพ่อเป็นผัวก็ได้นั่นมีน้องเป็นผัวก็ได้ เห็นไหมล่ะมีแม่เป็นเมียก็ได้มีน้องเป็นเมียก็ได้ก็เฮาอจีลูกไม่ได้ว่านี่เกิดมาทีเต่พระรูปนี้ไม่เกิดอีกไม่มีคาําว่าเกิดอีกตลอดนันตการพระหันก็ไม่เป็นนิพพานก็ไม่ไปเพราะพทธเจ้าไม่อยู่แล้วปฏิบัติอยู่นี่ปฏิบัติตามหลักคำสอนได้ความเคารพเป็นตัวอย่างให้กับลูกจิตลูกขาผู้ที่มีมันสมองเป็นมนุษย์และ ใจเป็นมนุษย์แต่สําหรับพวกที่มันมีมันสมองเป็นหมาใจเป็นหมาพระรูปนี้ไม่รับเชิญามสบายเขาจะยังลูกนีเลยฟังทำอย่างนี้แล้วมถึงใจดีสําหรับความคิดที่เป็นสัตว์เดรัจฉานถ้าความคิดของลูกเป็นมนุษย์น้อยมันจะได้เป็นอย่างนี้ลูกจะรู้เขารู้เรารู้สิ่งไหนใช่ไม่ใช่รู้สิ่งไหน,ไไหนควรไม่ควรงเข้าใจนะ หลวงปู่ดาใครไม่ปิ่นนะแต่หลวงปู่ตอบธรรมะตามธรรมตามที่ไหนนั้นนั้น,น,นพระพุทธเจ้าตัดยังไงก็เอาธรรมนั้นปฏิบัติมาเห็นยังไงก็พูดให้ฟังอย่างนั้นเพื่อเป็นธรรมทานพอหลวงปู่เป็นพระเป็นสมณะเป็นบุตรของพระพุทธเจ้าจริงไม่สามารถอวดอุตริมนุษย์จธรรมได้ว่าตัวเองเป็นผู้พิเศษ สามารถที่จะทําเครื่องรางของขังขายอย่างทราบเรื่องคนนั้นคนนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แต่หลวงปู่ยังทราบตามธรรมเดิมบินไหนหลวงปู่ทราบบารจิตของคนและเทวดาในสามแดนนลกกาตทตลอดพรมโลกตามธรรมตามบิไนไยที่พระเจ้าทรงบัญญัติเดยเขาจอย่างคือทราบตามธรรมตามาบิมนัยว่า สัตว์โลกเกิดแล้วต้องตายเห็นไหมล่ะไม่ว่ามนุษย์ไม่ว่าสัตว์เดร้จฉานไม่ว่าเทวดาตลอดพมลกเกิดแล้วก็ต้องตายคือสัตว์โลกที่เกิดแล้วต้องตายหมดนี่เป็นความจริงพระเจ้ายังไงมาคานกันอีกลุ้มก็รู้รู้ตามหลักคำสอนของพระเจ้ารู้แบบนี้พอเกิดมาแล้วก็ตายอีกแล้วจะเกิดทําไมล่ะลูก เกิดเป็นมนุษย์ก็ตายเกิดเป็นสต์เรฉานก็ตายเกิดเป็นเทวดาก็ตายเกิดเป็นภพก็ตายเกิดไปไปรูปประภพก็ตายเท่าเกัามันมีมิสุทธาวาสห้าชั้นภพสุทธาวาสห้าชั้นก็ตายเท่าก่าแล้วจะเกิดทำไมอ่ะนั่นชาติพิทูขาเกิดเป็นทุกข์นั่นเชื่อผู้เป็นบิดาเพราะมันสมองล้มปเป็นมันสมองของมนุษย์นี่ใจเป็นมนุษย์ด้วยพ่อพูดยังไงก็เชื่อตามนั้นหลวงปู่คารลบผู้เป็นบิดาเคารพผู้เป็นมารดาคือพระเจ้าเพราะว่าล้กป่เป็นมนุษย์ มันสมองก็เป็นมนุษย์ใจก็เป็นมนุษย์ถ้าลูกไม่เคารพผู้เจ้เจ้าก็แล้วแต่ก็แสดงว่าใจของลูกเป็นหมามันสมองเป็นหมาก็คือจบตรงนั้นหาความเคารพในผู้เป็นปิดามารดาไม่มีแต่ลูกคนนี้ยอมตายแล้วพ่อว่ายังไงก็เอาตามนั้นนี่คือมนุษย์ดูพระอานนที่ปฏเทาตัดปล่อยช้างนานลากิริงหิเหม็นปฏทัตัน,น ใจไม่ใช่มนุษย์จิตไม่ใช่มนุษย์เห็นไหมล่ะรอยช้างนาลิกลิงเพื่อปิดชีพสมณะโรตรมุติเจา้าเห็นไหมล่ะพระอนุนี่จิตเป็นมนุษย์ใจเป็นมนุษย์มันสมองเป็นมนุษย์วิ่งขวางเลยใครจะพาข้าพ่อ,พอกูกูขอตายก่อนนั่นเดี๋ยวยังไงไเรียนใหมลูกเรียนให้มันจบซะก่อน ใจจริงจะได้เป็นมนุษย์มันสมองจริงจะได้เป็นมนุษย์คอมเมนต์ด่าตัวเองนะลูกไม่ต้องคอมเมนต์ด่าพระรูปนี้หรอกพระพระรูปนี้ไม่ได้สนใจกับใครจะด่าใครจะว่าใครจะตำหนิติเตียนเพราะเชื่อผู้เป็นบิด,ดาโดยถ่ายเดียวมอบกายถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้ากับทมกับบิดในแล้วหลวงปู่ไม่ได้มอบกายถวายชีวิตกับพวก ลูกพวกกลานที่มันสมองเป็นหมาหมาใจเป็นหมาหมาแบบนี้เข้าใจยังอยากเป็นมนุษย์ก็ปรับเนื้อปรับตัวใหม่สิลูกคือปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านั้ลเลยลูกจะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เต็มภูมิเขาโมทนาลูกชาทุูก